กราบสวัสดีครับผม วันนี้เรา ก็จะพาไป งาน meeting เล็กๆนะครับ Car and Coffee โอเคเดี๋ยว ต้องออกจากหมู่บ้านก่อน ตอนนี้เช้าๆอยู่ เสียงของหูคนอื่นเขา อ๋อ ยังไม่ค่อยชินกับระยะกำคลัตช์เลยนะครับผมพอดีเพิ่งเปลี่ยนมือคลัตช์มาใหม่ Racing Boy สุดยอดไปเลย โอเคนะครับ โอ้ เฮ้ย เจอเรื่องอีกแต่เช้าเลยเว้ย อะไรกันครับเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมขอตัวไป ที่ปั๊มแห่งหนึ่งก่อนพอดีนัดเพื่อนเอาไว้ เดี๋ยวรีบไปดีกว่าไป Let's go เดี๋ยววอร์มยางกันสักหน่อย ปกติเนี่ยผมเป็นคนขี่รถ ไม่เร็วเท่าไหร่นะ ประมาณ100ต้นๆหน่อยไม่เกิน120หรอก แต่ถ้ามีทางให้อัดก็ สักหน่อยหนึ่งแล้วกัน สักหน่อยนะครับผมสักหน่อยอ่ะ แต่ก็นะครับผมขับขี่ต้องปลอดภัยช่วงนี้อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้อย่างง่ายดาย เขาไม่ชนเราเราก็ไปชนเขา รู้สึกว่าไมค์แม่งใกล้ปากมาหน่อยวะเนี่ย ตอนนี้ไมค์แม่งถูค้างผมอยู่เลยเนี่ย อากาศหนาวเว้ย ไงบอกแล้วผมมาขี่ไม่เร็ว100เดียวเท่านั้น โอ้สายไม้แม่งสะบัดพับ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 เลยว่ะ ต้องเก็บสายไม้ใหม่ละเหยียดแมม เพื่อนยังไงขยันตามจังเลย นัดกัน6 โมงไม่ใช่เพิ่ง6:20เองกูสายตรงไหนเนี่ย โอ้โหไม่น่าออกทางนี้เลยว่ะเพื่อนๆกลับรถไกลเลยวะ แต่เราก็ไม่อยากไปในเขตชุมชนมากกว่านี้นะมันเช้าๆอยู่บิดบึ้นบึ้นนี่เรียบร้อยโดนด่าพ่อล้อแม่ครับผม ให้พ่อแม่ผมได้หลับสบายเถอะ โอ้ ตั้งแต่เปลี่ยนมือคลัตช์มานี่บอกเลยกำเบรกได้แบบ ทั้งเบรกนะครับทั้งคลัตช์เนี่ย กำได้แบบนุ่มมากเลยเข้าเกียร์แบบพึบพับพึบพับไม่เหมือนของเดิมนะของเดิมมันออกแข็งๆหน่อย แต่มันก็นะครับมันบอกกันไม่ได้อย่างนี้แล้วแต่คนชอบบางคนชอบแข็งชอบอ่อน ผมนี่ชอบแข็งตลอดเวลาเลย ไม่ได้หมายถึงคลัตช์นะ โอเคโอ้โหกว่าเจอจุดกลับรถ เฮ้ย นะครับเห็นไหมขับไปสองคันเมื่อกี้ ชาวแก๊งผมเอง ผมไม่รู้จักเขานะ เขาก็ไม่รู้จักผมเหมือนกัน แต่น่าจะไปงานเดียวกัน นี่ต้องตามหน่อยแล้วเพื่อน โอ้ขับเร็วเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ หนาว หนาวจุงเบยอะ เยลูรถโคตรสวยอะครับ รถสวยป่ะครับผม สวยจัดอะนะ นี่คันหนึ่ง บริโอ โอ้ เกียร์หกแล้วเนี่ยว่ะ โอเคงั้นเดี๋ยวผมขอตัวเดินทางแป๊บนึงนะครับผมเดี๋ยวเจอกัน อีกแป๊บ หนาว
เอามาคนเดียวเหรอ
เออ
ฟ้าไม่ตื่น
<laughs> ไอ้บ้าไม่ตื่น
เรียบร้อย
โอ้ กูคนตื่นเช้า
กูบอกโต้โต้บอกกูว่าอะไรจะไปดูสาวใช่ไหมอะไรวะเนี่ย
รู้ได้ไงครับเนี่ย บอกมันจะไปกินกาแฟ
กินข้าวต้มฟรี
เออไอ้เหี้ยหมดแล้วมั้งอ่ะ
หมายถึงข้าวต้ม
หมายถึงตังค์คนจะหมดแล้วมั้งเนี่ย กูสั่งไอ้เตอร์ไปแล้วเหรอไอ้เหี้ยกูแดกแล้วกูสั่งมาสองกล่อง
อร่อยอะ
อร่อยอยู่น้ำพริกแม่งเยอะจัดกินแม่งแบบสะใจจัดอะขี้แสบตูดอะ
เราเอามาลองเขาหน่อย
ลองดูอร่อยอยู่
หมายถึงน้ำพริกอร่อยอ่ะ
ไม่ข้าวข้างบ้านกูอร่อยอยู่ไม่น่าแดกเลยน้ำพริกเตอร์
อ๋อ งานเขาเริ่มกี่โมงไม่ใช่เริ่มมั้ยเหรอ
เขาบอกให้ไปไวหน่อยวันนี้เผื่อไม่มีที่จอดอะไรเขา
กูเห็นที่จอดมีนิดเดียวเอง
เออ
มันเป็นร้านเล็กๆอ่ะ
ไม่มีที่จอดเหี้ยอะไรไม่รู้ ไอ้เหี้ยเจอกลุ่มใหญ่ๆไปสามสี่กลุ่มก็เต็มได้
เยอะมากค่ะ
ถ่ายได้ของครับ ครับผม ถ่าย